สวัสดีครับกลับมาพบกับ DooNoob Channel อยู่กันในเกม Grayzonewarfare นะครับ และ quest ที่เราจะทำวันนี้นะครับ เป็น quest ของ Handshake นะครับ ซึ่ง quest นี้มีชื่อว่า First Recon นะครับ เราจะต้องไป locate ทั้งหมด สาม จุดคือ Gas Station Convenience Store และ Demolish Building นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปจุดที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ Bravo ทู จุดที่เราจะต้องไปจุดแรกนะครับ ผมจะแนะนำให้ไปจุดที่ชื่อว่า Convenience Store นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ปักหมุดไว้เลย ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ จุดแรกที่เราจะต้องมาเช็คนะฮะ แค่เดินเข้าไปครับ quest เราก็จะขึ้นเป็นสีเขียวหนึ่งจุดนะฮะ Convenience Store นะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปที่เราจะไปกันนะครับ Demolish Building นะครับ ซึ่งจะอยู่ถัดจากตรงนี้ไปอีกเล็กน้อย จุดที่เราจะต้องไปต่อนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะ mark ไว้ เดี๋ยวเราวิ่งไปกัน ตรงจุดนี้นะครับที่เราจะต้องเข้าไปเช็ค แว็บวิ่งเข้าไปเลยฮะ
Yeah.
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมา สอง จุดแล้วนะครับ คือ Convenience Store แล้วก็ Demolish Building ต่อไปเราจะไปที่ The Gas Station นะครับ ซึ่งจุด Gas Station นะครับ เราจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ มาร์กไปก่อนเลย เราต้องวิ่งไปครับ ตอนนี้ถือว่าห่างอยู่เหมือนกันนะครับ ไปกันเลย โอ้ อะไรครับเนี่ย
Oh no!
My God ตอนนี้เราจะถึง The Gas Station แล้วนะครับ ข้างหน้าผมนี่เอง เดี๋ยวเราไปเช็คกันได้เลย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจของ Handshake First Recon นะครับ เรา checkpoint ทั้งหมด สาม จุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปส่ง quest ที่ base ของเราได้เลย แต่ว่าเราต้องวิ่งไปที่จุด Bravo สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งจากจุดนี้ไปจุด Bravo สอง ตอนนี้เราก็มาถึงฐานทัพแล้วนะครับ เราก็ทำการ complete quest ได้เลยนะครับ เลือก handshake นะครับ ไปที่ task แล้วก็ complete ครับผม Quest First Recon ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ